สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็ออกหมายคือเก่าแล้วครับพี่น้องทีมงานสายล่า ร่วมพ้นคนยิงปลา ที่รักกันหาอยู่หากินยิงปูยิงปลาโอ้ปลาโดขึ้นพี่น้องโอ้ย โอ้ สองตัวตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ลมแห้งพี่น้องออกหมายคือเก่าครับ หาหม่องไอ้ลบลบลมรับรับลมจะน้อยหม่องที่ ลมบ่ถึกโอ้ปลาโดขึ้นเสือเนาะพี่น้องมัน ออกมาผู้เดียว พานเต่าไปอยู่ทางไหนบุ มือนี่บ่เห็นโทรหาเลย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้องมือลมมันแห้ง ลมแห้งหลายมือแล้ว หา ปลาสิยิงก็บ่มีเพราะว่าลมมันแห้ง ปลาบ่ค่อยขึ้นลมแห้งพี่น้อง เดี๋ยวติดตามมาครับ สิมีตัวบ่ คึมสำเร็จมือนี่ เสียงลมสุดสาสาอยู่ แดดก็บ่มี แต่สิเป็นที่หกหกแน่เด้อนี่ไม้นี่ อยู่ในในพี่น้องเอ้ยป่า มันก็ขึ้นใน โดนครับพี่น้องโดน โดนหางแท้ๆแล้วกัน เอา ดึงได้แล้ว อย่าขาดนะ บกขือเลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกมาซ้ำก่อน แต่มันหลุดยังหลุด บ่ได้เตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวครับยันทิศบ่ถือ เวลาเราฝ่าๆ จะไปฝ่าใส่เขาอะไร แต่ว่ากะเบิ่งดีๆ เวลา จำเป็นที่เราฝ่าๆ เพื่อความปลอดภัยพี่น้อง ใส่ยางมันถึก หามันใส่บ่ถึกที่ยาก ขึ้นยางกระเดียว ขา อ๋อมันก็อยู่ท่านี่เนาะบัด คืออยู่ท่านี่นะพี่น้อง เอองามไหมกัน ดึงขึ้นมาอีกไหม ปิดท้องหน่อยไหม โอ้ โอ้ ใกล้สิหลุดวะ อ๋อ โอ้หลุดซะเนาะ หลุดเลยติ โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ เมื่อยเลยข่อยบัด โอ้ยมันดิ้นเนี่ยขาดไปเลยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตึงไว้โพดซะแล้วเอาขาเหยียบไว้เนาะ ขาเหยียบหลอดไว้นะ บ่ได้ปล่อยเขาไปซะแล้วเวลาเขาดิ้น พันเนี่ยขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยกำลังสีซ้ำไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซาไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็ว่าบ่เฝ้านี่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหันมันเข้าฐานท้องกลมๆจะได้บุญเลยพอยิ่งกันเลย เอาอีกแล้ว โอ้เซ็งได้มือนี่บัดที่นี่ โอ้ยบ่อยากพลาดหรอกพี่น้องบัด เป็นตะเคียนบ่พี่น้องเลย พอดู สิตื่นบ่เลยตื่นอยู่นะคิดว่า ตื่นคือบ่ตื่นเดี๋ยวสินั่งเบิ่งจะเข้าพี่น้อง คันว่าเห็นก็สิหนี เท่านั้นตัว ขาดมันสิบ่ได้แล้วตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ปลาตัวนี้ ตอนเขาเพ้อเวอร์อยู่บ่ติงนะอยากซ้ำตอนนั้นมื้อนี้เพิ่นบ่มีทีมงานมาจากคนพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียวเนาะโอ้ ไปพี่น้องเดี๋ยวรุ่นเบิ่งต่อมาอีกจะเข้า ถ้าบ่มีหนีเลย มื้อนี้เซ็งซะแล้ว อือ ปืดดิ้นแห้ง ฮะ ถืออยู่ได้หรอโอ้ โอ้ โอ้ ดิ้นบักจางแห้งเลยไปแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ย มันหลุดแล้วมันต้องเหรียญน้ำมัน โอ้ยอย่าว่าหลุดอีกเด้อโอ้ โอ้ จังไดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทีมงานก็บ่มาพี่น้องเอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับเฮาบ่ทันได้ฮู้ว่ามันถึกจังไดมาจังได จะหลุดอีกเด้อ จังไดล่ะ เสร็จละ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ดีครับ เตรียมลูกซ้ำให้ก่อนนะ เหยียบไว้แบบเก่าเหยียบมันบ่หลุดอีกที บ่ได้เห็นตัวเลยครับนี่แต่ว่าปากยังอยู่ วางก่อน เบิ่งก่อนบัด โอ้ไม่คือหลายจังหวัด มันก็หกเด้ไม้นี่ บ่เปลี่ยนเด้พี่น้อง อย่าหลุดเด้อ โอ้โอ้เปียกเปียกเปียก อย่าขึ้นแล้ว อย่าขึ้นแล้วพี่น้องอย่าขึ้นแล้ว เดี๋ยว ซ้ำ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  ตัวใหญ่คือกันครับนี่ หืม โดนบ่ บ่ถึก <laughs> คือคือบ่ถึก ว่าโดนพี่น้อง โอ้ยหลุดอีกซะเนาะ ต้องเล่นน้ำเขาก่อนครับ ซ้ำบ่ถึกซ้ำบ่ถึก โอ้ย โอ้ยหลุดซะเนาะ แม่เอาลูกดอกขึ้นก็บ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ลูกซ้ำก็ได้ ซ้ำบ่ถึก เป็นหยังซ้ำบ่ถึก ยังบ่ล่ะพี่น้องป่า ฮะ ยังอยู่ครับ แต่ว่าโอ้ ซ้ำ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  หันใจอีกแล้ว วันนี้ ถือบ่บัด หืม ซ้ำบ่ถือกับปวดโอ้เกือบสิรุดตัวนึง แม่เกือบสิรุดทั้งสองดอกเลยพี่น้องเอ้ย แม่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องซ้ำอีกครับ โอ้ ซ้ำอีกซ้ำอีกพี่น้อง มันติดหมองหัว ติดหมองหัวครับ ตัดเสียกเลย มัดไว้ก่อน ติดหมองหัวแกนอยู่ แกนอยู่แกนอยู่พี่น้องมันมันถือกัน ต้องซ้ำอีกจักดอก หลอดมีสองอัน ต้องตัดเสียกเลย เง่ากับเง่าแล้ววะ มันหลุดตัวนึงเลยไหมพี่น้อง เดี๋ยว ผูกไม้ก่อนครับ มาพี่น้องมาเอาดอกสามเลย ยิ่งหางเอาบัดนี้ จังสิเอาขึ้นง่าย เอา สามดอกแล้วหายกังวลแล้ว นี่ โอ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย พุ่นปักอยู่หัวผมครับ กันหลุดซื่อๆดอกแต่ปักหมองหันหลุดยากอยู่แต่ดอกที่แรกนี่เกือบสิหลุดแล้วครับนะ แต่ว่าถือหมองแก้นซื่อๆ คันถือหมองอ่อนๆก็จะหลุดไปแบบตัวก่อนเออแบบตัวที่แรก ว้าย สามเส้นพี่น้องเลยสามเส้น เส้นนี้ตัดเลย ไม่เอาจนได้ละบัด เอาตั้งหางนี่ขึ้นบน แต่ต้องปล่อยเชือกเส้นนั้นกันเอาตั้งหาง สิลงไปเอามันก็สิยากแท้ สั้นๆ ลากขึ้นเลยล่ะคิดว่าแต่ต้องปล่อยเชือกเส้นนี้ก่อน ตายแล้วล่ะปลาตัวนี้บ่ยังดอกพี่น้องเลย ปล่อยบ่ได้ปาด อยากมีปาด นี่ ลูกนั้นปล่อยเลยลูกที่สองเมื่อกี้ ขึ้นได้ปะ สิดิ้นบ่ โอ้งามมันปังครับพี่น้อง มันตัวใหญ่เด้ มันหนักแน่ โอ้ โอ้ เออพี่น้องไอ้บัด สามเซนเลย เอามันปานนี่แหละ เฮ้ยพอดีดินเลยบัด นี่ครับดอกแรก งูปันปืด ปลามันตัวใหญ่เนาะปืดนี่นี่ครับดอกยิ่งที่แรก งูครับงูแน่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกสองครับนี่ พี่ดอกสามยิ่งหางเชียเพื่อดึงขึ้นมา โอ้โห รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง กับตัวที่มันหลุด มันบด ปอดประมาณหกเจ็ดโลหมดเลยนี่ นี่มันหลายกว่านั้นบ่จากพี่น้อง เอามันปานนี่ครับ ลูกดอกพี่อันนึงอ่ะดันเอาขึ้น กล้วยกันอยู่นี่ เพื่อความมั่นใจครับแต่ว่าสองอันนี้ก็สิบ่รู้เลยเลยมึง โอ้ครับครับครับขนาดนี้ เมื่อยครับเมื่อย โอ้ย ตัวใหญ่ครับครับ ตัวรุดกับซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง ซ้ำๆกันนี่แหละ ตัวที่มันรุดไป ดีนะยังมีเด็ดมาอย่างนี้อีกตัวหนึงอยู่ เอามันปานนี้แหละมันจึง สะใจ โอ้ลูกนี่โง่ครับโง่แน่พี่น้องเลย ตอบได้ปะ มือเดียว เอากล้องไปหัวกัน โอ้ ดอกแรกครับพี่น้องโง่คักโง่เนี่ย แม่ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ปาด เลี้ยวเอวเลยพี่น้องเลย มันบดินแห้งคือตัวนั้น เขาไปสูมันได้จ้ะนะคันคันถึกมงเนี่ยขาดอาจจะขาดอีกด้วยนี่นี่มันถึกชนหัวนี่มัน มันบ่ขาดได้เนี่ยมัน ปืดงอคักงอเนี่ยพี่น้อง มันจะได้ขึ้นว่าลูกดอกลูกนี่ <laughs> โอ้ สามดอกครับพี่น้องเขาได้ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง เงาอยู่ดอกคลิปนี้ เอาครับพี่น้อง ปลดเรียวเรียบร้อย <laughs> สามดอกครับดอกหนึ่งโง่ปน โอ้ย เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งครับ ชัวมันสิจักรัว โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย เดี๋ยวเอายับเขามาห่มครับนี่ อุ่นแดดออกแล้ว อุ้ยเห็นบ่เนาะ เจ็ดโลพี่น้อง เจ็ดกิโล โอ้ยเจ็ดกิโลขีดหนึ่งโอ้หนัก โอ้ย เจ็ดโลหนึ่งขีดพี่น้อง ไปเดี๋ยวหาเขี้ยวหอยไว้ก่อน รถก็อยู่ใกล้ๆเติบ ถุงปุ๋ยอยู่รถพี่น้องเลยสิเดี๋ยวเขี้ยวหอยไว้แล้วครับ ว่าสิเข้าไม้ต่อก็อยู่บ่เข้าหรอกพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปลาไปให้แม่น้อยเฮ็ดสมครับ มัน คือมันยาวพอแห้งละคลิปนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ตัวนั้นอีกนี่พี่น้องเออ มันหิวไปหารถได้บ่ ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยพอกันไหม เอาปลาไปให้มีน้อยให้สมก่อน ไปพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ